สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ว อาจสิสั่นๆแหน่เด้อ เพราะว่าบ่ได้มีมือ อ่า ไม้ บ่ได้มีอะไรนะ เขาเรียกไม้ที่มันใช้ถือถ่ายน่ะนะ มีแต่ร่มค่ะ กำลังสิย่างไปรับลูกอยู่โรงเรียนค่ะ เลิกงานแล้ว ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาหกนาทีของฝั่งยุโรปนะคะ เยอรมนีเนาะ ไปค่ะ เดินไปรับลูก ลูกเลิกบ่ายโมงสี่สิบห้าก็สิไปนั่งถ่าอากาศก็โอ้ยหนาวหนาว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าติ๊กเดินไป ดูบ้านเขาค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นห้างนะคะ อันนี้คือห้างนะ นี่ขายต้นไม้ขายอุปกรณ์ต่างๆอ่ะล่ะ ติ๊กก็จะเดินไปแล้วค่ะ บ้านเมืองเขาเป็นยังไงคะ อากาศ อุ้ย ต้นไม้บ่มีใบนี่บ่ได้ตายเด้อจ้ะเด้อ ลมแห้งแห้ง ต้นไม้บ่มีใบนี่บ่ได้ตายเด้นี่ ยังมีชีวิตจ้ะ พอถึงหน้าร้อนนางก็ออกใบอีกนะคะ เนาะ เดินไปค่ะ เดินไป เดินไปเรื่อยๆ มาทักทายนะคะเนาะ อยากให้เห็นว่าเออบรรยากาศเป็นยังไง ตรงนี้ก็คือ ตอนนี้คือฝนตกนะ เพิ่งหยุดตกค่ะ อากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะ มีลม หาแดดยากค่ะ เมืองนอก หาแดดยากแฮงเนาะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เป็นอย่างงี้นะ ไปไปค่ะ ไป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  ไป ตรงนู้นก็จะเป็นบริษัทติ๊กค่ะ ติ๊กก็เดินมาจากตรงนู้น แล้วติ๊กก็จะเดินไปรับลูกค่ะ บริษัทกับโรงไอ้กับอันโรงเรียนลูกบ่ไกลกันนะคะ ย่างประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะ ก็ถึงละเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านเขา เยอรมนีเบอร์ลินนะจ๊ะทุกท่าน ผู้ใดอยากมา มาเด้อ หนาวหนาว <laughs> หนาวแล้วก็ไม่มีแดด อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกขายอุปกรณ์ก่อสร้างยังสิล่ะค่ะ เหมือน เหมือนบ้านเราล่ะล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านเรามันอะไรนะ จำไม่ได้ละ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ก็มีคนเดินมานะคะ เราก็จะไม่ถ่ายเขาเนาะ เออ ไปต่อค่ะ อือฮึ ไปค่ะทุกคน เดินเดินออกกำลังกายค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นทางจักรยานปั่นนะคะ เขาจะแยกว่าทางจักรยานแล้วก็ทางเดินเท้าของคนน่ะ มันต้องแยกกันนะคะ ในเมืองเนาะ ก็แยกทุกที่แหละ ไม่ในเมืองบ้านนอกหรือนอกเมืองหลวงก็แยกค่ะ มันเป็นอย่างนี้ที่นี่ เนาะ บรรยากาศเหมือนแบบว่าซอมบี้สิออกมาบ่ บรรยากาศแบบว่าน่ากลัว <laughs> แดดไม่มีอึมครึมอึมครึมนะคะ เนาะ ไปค่ะ เดินค่ะ ติ๊กกับผ้ายางเล่นไปสละค่ะ เนาะ ย่างซาๆไปฮับลูกค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะว่าติ๊กจะพาทำอะไรกินอะไร แต่วันนี้อยากกินส้มตำไก่ทอดก็อาจจะมีคลิปออกมาด้วย อันนี้แค่อยากให้มาดูเฉยๆว่า เออ มันเป็นยังไงถนนหนทางข้างเขาอยู่เบอร์ลินนะคะ เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้นะคะ แค่เอามาให้ดู อันนี้ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองหลวงเลย เมืองเบอร์ลินจริงค่ะ แต่ที่อยู่อยู่นอกๆนิดนึง เหมือนชานเมืองอ่ะนะ เออ เหมือนกรุงเทพกับชานเมืองประมาณนั้นแต่ว่าชานเมืองบ้านเขาก็คือจังในเมืองอีหลีเด้ เออ แต่แล้ว แต่ตัวเมืองจริงๆกับรถติดค่ะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีจ้า